สวัสดีครับกราบเรียนท่านอาจารย์ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะที่แล้วเรามีโครงการที่อยากจะรื้อฟื้นอาคารเก่าๆในลุมพินีเราไม่อยากสร้างอะไรใหม่แต่ว่าเราเชื่อว่ามันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่นะลุมพินีสถานก็เป็นอาคารแรกๆที่เรามาดูและคิดว่าน่าจะรื้อฟื้นได้ไม่ยากมีโครงสร้างที่เสียหายบ้างท่านอาจารย์ชาตรีมีโครงการพอดีแล้วจริงๆแล้วผมไม่ทันครับไหนใครทันบ้างฮะใครทันลุมพินีสถานบ้าง
ยกมือเลยค่ะ
โอ้โหทันไหมครับเคยมาลีลาที่นี่นะ อีกไม่นานครับอีกไม่นานแล้วเราก็ได้กลับคืนมาแน่นอน แต่วันนี้เราก็ขออนุญาตให้อาจารย์มาเล่าถึงทางเรื่องต่างๆหรือว่าประวัติศาสตร์ยุค 50 60 ที่เราเป็นแหล่งวัฒนธรรมแหล่งบันเทิงของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งผมว่ามีประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งยาวนานแล้วเราก็อยากจะสานต่อเราไม่อยากทำอะไรที่ใหม่แต่ว่าเอาของเก่ามาพัฒนาแล้วก็ทำให้ มันมีประวัติศาสตร์ที่มีค่าอยู่นะครับก็จะเห็นว่าข้างหลังมีอาจารย์อยู่ว่าเราจะช่วยออกความเห็นว่าอนาคตอยากเห็นที่นี่มีอะไรบ้างเพิ่มเติมอย่างไรนะครับแล้วก็หวังว่าโครงการนี้ก็จะประสบ ความสำเร็จมากกว่าที่คาดหวังไว้เป็นร้อยเท่าพันเท่านะผมว่ามันคือสิ่งที่สื่อสารต่อให้ลูกหลานถึงวัฒนธรรมถึงสิ่งที่เรามีคุณค่าประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์นะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันท่านคณบดีแล้วก็น้องๆศิลปากรทุกท่านนะที่ช่วยทำงานวันนี้ให้ประสบความสำเร็จแต่วันนี้แค่ก้าวแรกนะเรามีก้าวเริ่มต่อไปทำตรงนี้ให้เสร็จและพวกเราทุกคนกลับมาพร้อมกันทุกคนห้ามขาดหายไปไหนนะ อยู่จนถึงวันเปิดพร้อมกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาลีลาข้างในด้วยกันครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ต้องยอมรับว่าท่านเป็นผู้ที่ popular ที่สุดตอนนี้จริงๆนะคะใน